ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแจกไฟล์แสงบอกคนนะครับ แบบว่าแสงโคตรแรงนะครับ เห็นคนได้ไกลมากๆนะครับ มีทั้ง Free Fire Max แล้วก็ Free Fire ธรรมดานะครับ แล้วก็ไม่ติดดำไม่โดนแบนแน่นอนนะครับท่านผู้ชม คือแสงบอกคนนี้เราสามารถมองทะลุบ้านได้เลยนะครับ ดูนี่ เราสามารถมองทะลุเลย โอ้โหครับ โคตรโกง เห็นคนได้ชัดมากๆ แล้วก็เห็นคนได้ไกลมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปไกลๆเลยนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ไปได้โคตรไกลแล้วนะครับ เนี่ยมองเห็นได้โคตรไกลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเราไปสอนลงเลยนะครับ ไปกันเลย